ส่องจำนวนเงิน เบสคำสิงห์ตอนนี้อายุ ยี่สิบสาม ปีเคยเปย์อดีตคนรักเก่าหลังยอมรับแบบไม่อาย หมดไปเท่าไหร่ ไม่เคยขอคืนให้แล้วให้เลย เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาอย่างมากก่อนหน้านี้ หลังจากเบสรักวนีคำสิงห์ ได้ออกมาประกาศว่าโสดยุติความสัมพันธ์ ตรงตรงกฤษกร หลังถูกจับตาความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มมาพักใหญ่ ตามมาด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั่นจบแบบไม่สวยเท่าไหร่ ต่อมาก็ได้สร้างความฮือฮาอีกครั้ง หลังพ่อสมรักคำสิงห์ได้ออกมาแฉว่า ตรงตรงอยู่บ้านเบสสองปี ไม่เคยออกค่าน้ำค่าไฟข้าวของเครื่องใช้กินข้าวแต่ละครั้งมีแต่เบสจ่าย ไม่มีความเกรงใจ ไม่สปอร์ตไม่มีความเป็นลูกผู้ชายคบกันสามวันดีสี่วันไข้เรื่องนอกใจซ้ำซากมีมานานแล้ว พ่อปลอบทั้งคู่ไม่อยากให้เลิกกัน บางวันเห็นทะเลาะกันง้างมือจะตบลูกสาว เรื่องนอกใจซ้ำซากมีมานานแล้ว พ่อสมรักเตือนว่าผู้ชายต้องมีความรับผิดชอบในเรื่องค่าใช้จ่าย ต่อให้ฝ่ายหญิงจะมีมากกว่าก็ตาม และอย่าไปเถียงอย่าไปทะเลาะกับพ่อแม่ผู้หญิง ถือเป็นบทเรียนชีวิต ล่าสุด เบสคำสิงห์ได้มาอัปเดตชีวิตสาวโสดในรายการแชร์ปลาวาฬของนิกกี้ณฉัตร โดยมีช่วงหนึ่งถามถึงความเป็นสาวสายเปย์ว่า ถ้ามีแฟนจะยังเปย์เหมือนเดิมไหม โดยเบสตอบแบบไม่ต้องคิดว่าน่าจะเหมือนเดิมพร้อมเผยว่า ตอนนี้อายุ ยี่สิบสาม ปีเปย์ผู้ชายไปประมาณ สาม ล้านได้แต่เป็นการให้เรื่อยๆหลายๆสิ่งรวมกัน โดยนิกกี้ยังได้เล่าว่าเบสเคยโทรมาปรึกษาหาซื้อนาฬิกา rose gold รุ่นหนึ่งที่ราคาเป็นล้าน ซึ่งเบสก็ยอมรับว่าตอนนั้นคิดจะซื้อให้แต่มีเหตุทะเลาะกันนิดนึงก็เลยเปลี่ยน เมื่อนิกกี้ถามตรงๆว่าเสียดายเงินไหม เบสก็ตอบทันทีว่าไม่ได้เสียดายและไม่ได้อยากได้คืนด้วยไม่เคยขอของคืนใครเขาขอคืนบ้าเหรอ พร้อมกับบอกว่าอยากรู้มากว่าคนที่ขอคืนเขามีความคิดยังไงถึงขอคืนถ้าเป็นเราให้แล้วให้เลย